ชุดนวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ล่องไพร ตอนทางช้างเผือก จากบทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ บทที่สิบสี่มนุษย์วานร หล่อนชูตะเกียงน้ำมันดวงนั้นขึ้นเหนือศีรษะพลางก้าวเข้าไปอีกก้าวหนึ่งนั่งลงและยื่นมือออกไปขณะนั้นเองแสงสว่างที่ส่องเข้าไปถึงซอกผนังคูหาข้างหน้าจึงทำให้เราแลเห็นว่าสิ่งที่สายตาอันเคยชินต่อความมืดของหล่อนแลเห็นก่อนใครๆก็ได้แก่ร่างซึ่งมีลักษณะกึ่งอุรังอุตังกึ่งคนนอนหงายคุดคู้อยู่ในซอกนั้น มือที่หงิกของมันกำคอจงอางจัวหนึ่งไว้หน้าผากที่สั้นจมูกที่ยุบริมฝีปากที่เสยะและในตาที่เบิกโพลงบอกถึงความเจ็บปวดรวดร้าวที่เพิ่งจะผ่านไปและโลหิตที่ยังไหลซิบๆออกมาจากรอยแผลซึ่งเกิดจากเขี้ยวที่ลำคอใต้ขากรรไกรข้างหนึ่งก็บอกให้รู้ดีถึงสาเหตุแห่งการตายของมัน ความตายนั้นอาจจะมาถึงอย่างกระทันหันแต่มันก็ได้ต่อสู้อย่างดุเดือดตามสัญชาตญาณของป่าดงพงไพรจนกระทั่งมัจจุราชในร่างของจงอางตัวนั้นตายคามือของมันไปด้วยกันเป็นความผิดของเราเองที่ไม่นึกถึงเจ้าตัวเนี้ยเมื่อตอนเรียกทุกตัวกลับที่พักของมันเมื่อตอนหัวค่ำอัปสรพึมพำพลางลุกขึ้นและออกเดินต่อไปช้าๆนี่แสดงว่านาโก้และบริวารของเขาเพิ่งล่วงหน้าเราไปไม่กี่อึดใจเพราะร่างเจ้ามนุษย์วานรคนนั้นยังอุ่นเหมือนหัวใจเพิ่งจะหยุดเดิน งั้นเราก็เล็งฝีเท้าเข้าอีกหน่อยบางทีเราอาจจะทันเขาก่อนพาหันสาวดีเข้าป่าบรันฮินบอกแต่ความหวังของหล่อนเท่าๆกับเราล้มเหลวและอีกไม่กี่นาทีต่อมาก็ปรากฏว่าทางเส้นนั้นนำเราออกไปสู่ภายนอกเหนือหน้าผาแห่งหนึ่งท่ามกลางกระแสลมแรงและราตรีซึ่งใกล้สว่าง ขอบฟ้าทางทิศตะวันออกก็เริ่มจะเรื่อเรืองด้วยแสงเงินแสงทองได้ยินเสียงนกร้องแว่วมาในอากาศและจากป่าข้างล่าง นาฬิกาข้อมือของข้าพเจ้าบอกว่าขณะนั้นเป็นเวลาห้านาฬิกาเศษและในฤดูนั้นอีกไม่ช้าไม่นานก็สว่างอัปสรดับตะเกียงน้ำมันวางไว้ข้างทางแล้วนำเราลัดเลาะลงไปตามชานผาแคบๆระหว่างโขดเขาที่ขรุขระอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเศษก็พอดีท้องฟ้าสว่างและเส้นทางนั้นนำเราลงมาถึงเชิงเขาซึ่งปกคลุมไปด้วยดงสูงยางยูงแต่ละต้นสูงคอตั้งบ่าแผ่กิ่งก้านสาขาติดต่อกันไปเหมือนฉัตรมหายักษ์แสงสว่างแทบไม่มีโอกาสจะส่องลอดลงไปได้และหมอกบางๆยังปกคลุมอยู่ทั่วไปจะแลไปทางไหนก็เลยเห็นแต่เงาตะคุ่มของต้นไม้เหมือนเปรตหรืออสุรกายที่ยืนยามอยู่ในโลกที่ร้างแล้ว แค่นี้เองที่เราจะพาท่านมาได้ อัปสรกระซิบเมื่อเราถึงชายป่าเพราะต่อไปข้างหน้าล้วนแต่เต็มไปด้วยอันตรายจากสัตว์ป่าที่เราไม่อาจบังคับได้และจากคนบางพวกที่เราไม่คุ้นจนกว่าจะถึงที่อยู่ของนาโก้และก็บริวารของเขาที่ไหน ป่าใหญ่ชายเขาฟากโน้น เดินจากที่นี่ไปกว่าจะถึงก็ในราวเที่ยงแต่ก็อาจจะถึงบ่ายหรือเย็น อัปสรบอก ไม่เป็นไรหรอกท่านนาโก้ไปได้เราก็ไปได้ข้าพเจ้าว่า แต่ท่านไม่เข้าใจ นาโก้และบริวารของเขาไม่เดินดินอย่างเราเดินนาโก้ไปบนยอดไม้ซึ่งสัตว์ร้ายหรือชาวป่าเผ่าอื่นที่เป็นศัตรูไม่อาจทำอันตรายเขาได้ โอ้ยนี่คนพวกเนี่ยมีฤทธิ์เหมือนกับหัวละมานอย่างนั้นเลิกคุณนาย กะเหรี่ยงชราหันมามองดูหล่อนด้วยหน้าตาย มนุษย์วานรพวกนั้นเดินบนยอดไม้โตมาก็บนยอดไม้ในชีวิตของเขาเกือบไม่มีเวลาลงดินเลยนอกจากในเวลาอาหาร งั้นก็หมายความว่ามนุษย์พวกนี้มีเวลาหิวเหมือนกันบลันหินบอกเสียงของหล่อนเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดพาเราต่อไปอัปสรโอกาสที่เราจะช่วยหันสาวดีได้อยู่ในตอนนั้นตอนมนุษย์พวกนี้ลงมาหาอาหาร แต่เราบอกท่านแล้วว่าพามาส่งได้แค่นี้หญิงสาวพยายามต้าน ฉันบอกว่านำเราไปเบลาหินออกคำสั่งอย่างเฉียบขาดพลางผลักหล่อนไปข้างหน้ายักษ์สาวทำท่าเหมือนจะขัดขืนแต่พอเห็นสีหน้าและในตาเอาจริงของศาสตราจารย์หญิงชาวเยอรมันหล่อนก็เปลี่ยนใจออกเดินดุ่มนำหน้าไปตามทางซึ่งเฉอะแฉะและเปียกชื้นท่ามกลางหมอกซึ่งไหลรินผ่านเราไปมาไม่ขาดสาย ชั่วโมงเต็มๆเราเกือบไม่ได้พูดอะไรกันเลยนอกจากติดตามอัปสรไปอย่างเงียบๆและเต็มไปด้วยความระมัดระวังตลอดทางเรายังไม่พบอะไรนอกจากสัตว์เลื้อยคลานที่ผ่านไปเหนือใบไม้แห้งและเถาวัลย์สองฟากทางทุกหนทุกแห่งมีแต่ความเงียบและชื้นแฉะเยือกเย็นอย่างสะท้านสะเทือนใจชั่วขณะหนึ่งภูมิประเทศลาดต่ำลงไปเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดแต่ชั่วขณะต่อไปสู่หมอเตี้ยๆซึ่งปรากฏอยู่ข้างหน้านั่นเองตาเกิ้ลซึ่งเดินรั้งท้ายและอยู่หลังข้าพเจ้าก็เอื้อมมาสะกิดแขนเบาๆพลางกระซิบตาเกิ้ลได้กลิ่นอะไรแล้วล่ะนายกลิ่นอะไรของแกตาเกิ้ลข้าพเจ้าเอียงศีรษะถาม ข้าพเจ้าเห็นแกหยุดเดินกวาดสายตาชำเลืองไปรอบๆกายเชิดจมูกขึ้นไปในอากาศอยู่สักครู่ก็สั่นศีรษะออกเดินตามหญิงทั้งสองต่อไป บอกไม่ถูกล็อกนาย ตาเกิลว่าได้กลิ่นเนี่ยมาจากที่ไหนหนหนึ่งแล้ว แกกระซิบบอกรู้แต่ว่าจำได้เพียงแต่บอกไม่ถูกว่ามันเป็นกลิ่นอะไร ไม่ใช่กลิ่นใบไม้เน่าไม่ใช่กลิ่นเห็ดล่างแหใครๆก็กลิ่นยางแต่แรงกว่าแล้วก็ฉุนกว่า เสียงเพาะเหมือนกิ่งไม้ลั่นแว่วมากระทบหูเราข้าพเจ้าเห็นกระเหรี่ยงชราเงยหน้าขึ้นอย่างกระทันหันครั้นและแกก็เพ่นพรวดออกไปข้างหน้าโถมเข้าคว้าขาของยักษ์สาวและบรันฮินโดยแรงจนกระทั่งเสียหลักล้มกลิ้งเข้าไปที่โคนต้นยางทั้งสามคนก็พอดีหินก้อนหนึ่งขนาดเท่ามะพร้าวห้าวตกลงมากระทบพื้นดินตรงที่อัปสรยืนอยู่เมื่อสักครู่ดังสนั่น ชั่วขณะหนึ่งเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นมาอย่างกระทันหันทำให้ข้าพเจ้าตกตะลึงไปพอได้สติก็เพ่นพรวดเข้าไปที่โคนต้นยางนั้นทั้งอัปสรและบราวน์ฮินหน้าซีดเผือด ในตาซึ่งมองดูข้าพเจ้าเบิกโตเหมือนถูกผีหลอกขณะเดียวกันตาเกิลก็คุกเข่าเงยหน้าขึ้นปากกระบอกของปืนที่อยู่ในมือสอดสายไปมาเหมือนพยายามมองหาสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งแฝงอยู่ในเงามืดของกิ่งและเงาคบไม้เหนือศีรษะเราขึ้นไป อะไรกันตาเกิลข้าพเจ้ากระซิบถามมันละสินายคนลิงคนข้างเหล่านั้นแกกระซิบตอบโดยไม่หันหน้ามาแอบโคนไม้นี่เข้ามาหน่อยนายทีนี้ตาเกิลนึกออกละกลิ่นที่ตาเกิลได้เมื่อตะกี้น่ะเป็นกลิ่นมันกลิ่นอย่างเดียวกับไอตัวที่ตายอยู่ในถ้ำนอน เสียงเพาะเหมือนกิ่งไม้ลั่นดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งข้าพเจ้ากระโดดเข้าไปที่ต้นยางต้นเดียวกันทันทีก็พอดีหินอีกก้อนในขนาดไม่เล็กกว่าก้อนแรกตกลงมากระแทกโครมจมดินลงไปเกือบจะในที่เดียวกับที่ข้าพเจ้ายืนอยู่เมื่อเสี้ยววินาทีที่แล้วมาขณะนั้นเองปืนในมือตะเกิลก็ระเบิดสนั่นเสียงของมรคนปนกับเสียงร้องแหลมของหันสาวดีกับสาวกของเธอและเสียงขู่ตะคอกคำรามของมนุษย์วานรเหล่านั้นก้องกระท้อนไปมาภายในป่าอันเคลิ้มกระหึ่ม ข้าพเจ้าได้ยินเสียงตะเกิลกระชากลูกเลื่อนสลัดปลอกกระสุนออกผลักกระสุนใหม่เข้ารังเพลิงอีกครั้ง แต่ยังไม่ทันที่แกจะยกขึ้นประทับบ่าศาสตราจารย์สาวชาวเยอรมันก็เอื้อมมือออกมาจับปากกระบอกปืนไว้อย่าหล่อนร้องดังอย่างโกรธจัดแกไม่ได้ยินเหรอว่าถูกหันสาวดีหรือบริวารเขาคนหนึ่งคนใดเข้าแล้วกะเหรี่ยงชราได้ฟังก็มองหน้าหล่อนอย่างประหลาดใจ ถ้าถูกก็ไม่ใช่ลูกปืนตาเกิลแน่แม่มขายาวแกยักไหล่ที่หมายของตาเกิลไปทางต้นไม้โน้นไม่ใช่ข้างบนนี่ตาเกิลยิงขู่ให้มันตกใจปล่อยหันสาวดีกับผู้หญิงพวกนั้นไว้หนีไปแค่ลำพังเท่านั้น มันจะไม่มีวันปล่อยหันสาวดีกับผู้หญิงพวกนั้นอัปสรคราง ห่อไหล่หมอบจนติดพื้นดินด้วยความหวาดกลัวพวกท่านไม่มีโอกาสจะช่วยหันสาวดีได้ด้วยเชื่อเราเถอะกลับออกไปซะดีกว่า ไม่มีวันเสียละ ข้าพเจ้าได้ยินเสียงด็อกเตอร์บราวฮิลออกมาจากไรฟันที่ขบกันเหมือนเสียงขู่ฟ่อของอสรพิษฉันจะไม่กลับไปโดยไม่มีหันสาวดีเป็นอันขาดทานละคุณศักดิ์ผมก็เหมือนกันบลันฮิลข้าพเจ้าตอบถึงตะเกิลผมก็รับรองแทนได้ ถูกทีเดียวนายกะเหรี่ยงชราพึมพำหลวมตัวลึกเข้ามาถึงที่นี่แล้วลุดหน้าเลือถอยกลับมีค่าเท่ากันแต่กลิ่นมันหายไปไหนหมดแล้วนายแกเงยหน้าสอดสายสายตาพิจารณาตามยอดไม้เบื้องบนอีกขณะนั้นเสียงต่างๆหยุดเงียบหายไปอย่างกระทันหัน หันสาวดีบลาวฮิลชมิดป้องปากตะโกนเรียก พวกเรามาช่วยแล้วท่านอยู่ที่ไหน ไม่มีเสียงตอบไม่มีอะไรเคลื่อนไหวไม่ปรากฏอะไรวี่แววทั้งนั้นนอกจากเงาของต้นไม้ในแสงสลัวรางที่ส่องลอดกิ่งก้านของมันลงมายังพื้นดิน กลิ่นอันประหลาดที่ลอยมาปะทะจมูกของเราเมื่อสักครู่ก็อันตรธานไป หันสาวดีบลาวฮินชมิดร้องเรียกอีกเสียเวลาเปล่าๆอัปสรสอดขึ้นด้วยเสียงเยาะเขาไม่อยู่ที่นี่แล้ว งั้นเธอก็พาพวกเราติดตามต่อไปบลันฮินชมิดหันมาหาหล่อนด้วยกิริยาของเสือร้าย ไปไหนกันทุกหนทุกแห่งมีแต่ความตาย ไปที่ที่เธอคิดว่านาโก้และบริวารของเขาจะพาหันสาวดีไป ขากรรไกรบราวฮิวโปนเป็นสัน เราคงจะตายซะก่อนที่จะไปถึงที่นั่นอัปสรค้านนาโก้รู้ตัวแล้วว่าเราเป็นคนนำพวกท่านมาเมื่อกี้เขาพยายามจะฆ่าเราชัดๆอ๋อที่ตัวเองรู้จักกลัวตายบราวฮินจับไหล่ทั้งสองของหล่อนไว้มั่นเธอคิดถึงข้อนั้นบ้างหรือเปล่าเมื่อมอบตัวหันสาวดีให้กับบรรดาสาวกเหล่านั้นมากับนาโก้นำเราต่อไป หล่อนผลักอัปสรถลาไปข้างหน้าชั่วขณะหนึ่งยักษ์สาวแสดงกิริยาวาจาว่าจะขัดขืนหรือคัดค้านแต่สีหน้าและกิริยาของบลันหินขณะนั้นบอกให้หล่อนรู้ดีว่าไม่มีประโยชน์อะไรฉะนั้นจึงได้แต่ก้มหน้าบ่นอะไรพึมพำอยู่ในลำคอแล้วก็ออกก้าวต่อไปอย่างตะกุกตะกักขยักขย่อนประเดี๋ยวแหงนหน้าขึ้นกวาดสายตาดูเบื้องบนประเดี๋ยวลนลานถอยกลับมาข้างหลังทุกครั้งเบลาหินก็ผลักหล่อนกลับไปโดยไม่ได้ปริปากพูดจาแต่ประการใด จนกระทั่งเวลาล่วงไปโดยไม่มีอะไรผิดปกติขึ้นและป่าค่อยโปร่งเข้าความสะทกสะท้านหวั่นกลัวของอัปสรจึงค่อยคลายการเดินก็ค่อยเร็วขึ้นเป็นลำดับเหมือนจะเร่งให้พ้นจากบริเวณป่านั้น ความหิวประกอบกับที่เราอดนอนมาทั้งคืนอาจจะทำให้อิดโรยไปตามๆกันแม้กระนั้นเราก็ไม่ยอมหยุดพักจนพ้นจากดงดังกล่าวแล้วและลาดลงไปสู่ลำห้วยซึ่งปกคลุมไปด้วยป่าไผ่จึงได้ทรุดตัวลงนั่งริมฝั่งวักน้ำดื่มและล้างหน้าทำให้ค่อยรู้สึกสดชื่นขึ้นตามๆกันขณะนั้นเองบลันหินดูเหมือนจะเฉลียวใจอะไรขึ้นมาหล่อนหันไปหาอัปสรซึ่งนั่งเงียบอยู่บนก้อนหินถัดไปพลางถามว่า เธอแน่ใจเหรอว่าเธอพาเรามาถูกทาง ยักษ์สาวได้ฟังก็เหลียวมาดูผู้ถามอย่างเลื่อนลอยพลางพยักหน้าช้าๆโดยไม่ได้ตอบว่ากระไร อย่าลืมอัปสรว่าถ้าเธอพยายามเล่นตลกกับเราฉันจะไม่ให้อภัยเธอเลย ท่านสงสัยอะไร ยักษ์สาวเอ่ยด้วยเสียงห้าวฉันคิดว่าเธอกำลังพยายามพาพวกเราห่างออกมาจากดงนอนดงที่นาโกและบริวารของเขาพาหันสาวดีไป ถ้าเราพาท่านติดตามนาโก้ไปในดงนั้นจะไม่มีใครรอดชีวิตออกมาได้เลยจนคนเดียว งั้นทำไมเราจึงจะได้พบหันสาวดี คราวนี้เสียงเบลาหินบอกความระแวงเต็มที่ อัปสรยกมือชี้ไปที่ช่องเขาซึ่งปรากฏรำไรอยู่เหนือยอดไผ่ตรงหน้าและก็ถอนใจ ดงเมื่อกี้จะไปบรรจบหุบเขาใหญ่ซึ่งเป็นที่อยู่ของนาโก้ระหว่างสองเขาลูกนั้นเราไม่แน่ใจว่าใครจะไปถึงก่อนกันพวกท่านหรือนาโก้ท่านถึงก่อนก็ยังมีหวังแต่ถ้าเขาถึงก่อนก็หมดหนทางเพราะอะไร เพราะไม่มีใครหรืออะไรจะล่อสายตาพวกนาโก้ไปได้ยอดไม้ทุกต้นตามทางด่านจะเต็มไปด้วยหูตาเขาทางทุกเส้นที่จะเข้าสู่ที่นาโก้อยู่เต็มไปด้วยหลุมพรางและก็ขวากหนาม เบลาหินพยักหน้าเราจะลองพยายามดีละออกเดินต่อไป พ้นจากป่าไผ่นั้นไปด่านใหญ่นำเราข้ามสันเขาเตี้ยๆผ่านป่าแดงซึ่งปกคลุมไปด้วยต้นปรงสูงท่วมศีรษะและเห็นทิวเขาที่อัปสรชี้ให้เราดูเมื่อสักครู่อยู่ไม่ไกลออกไปแม้กระนั้นก่อนเราจะถึงเชิงเขาได้เวลาก็บ่ายโขความหิวและกระหายน้ำก็ทวีสูงขึ้นทุกขณะจนกระทั่งอัปสรกระปกกระเปรี้ยแทบจะเดินต่อไปไม่ไหวบลันหินเองถึงใจจะแข็งสักเพียงใด ไม่ปริปากบ่นเลยจนคำเดียวก็หอบจมูกบาน